ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสำหรับสถานประกอบการ พื้นที่ขนาด 2 ไร่ 2 งาน 63 ตารางวา กว้าง 84 เมตร ลึก 52 เมตร ราคา ผู้ซื้อโอน 8.3 ล้าน ผู้ขายโอน 8.8 ล้าน บ้านอยู่อาศัยสภาพก่อสร้าง 60% กว้าง 6 เมตร ยาว 19 เมตร รอการรีโนเวทต่อเติม ติดถนนเส้น 1049 โคกสูง หนองไข่น้ำ ที่ตั้งแปลที่ดินบ้านหนองไข่น้ำเมือง นครราชสีมา ถมเต็มพื้นที่ระดับถนน 3 เมตร พร้อมกำแพงกันดิน และเสารองรับการทำกำแพงรั้วพร้อมใช้ประกอบกิจการ เหมาะสำหรับออฟฟิศสำนักงานโชว์รูม โกดังสินค้าศูนย์กระจายสินค้ารีสอร์ทโฮมสเตย์ อู่ซ่อม แยกจากเส้นสุรนารายณ์205 เพียง 5 กม. จากนครราชสีมา 17 กม. สภาพพื้นที่ภายในแปลงที่ดิน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 085-209-1116